Guten Tag สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเลยวันนี้ มีไก่สวีทลิงสองตัว จะหมักแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นเวลาย่างแล้วก็ถึงจะได้รสชาติหอมกรอบ ถึงกระดูกจะมาดูวิธีทำไก่ย่างแบบโบราณนะคะ ใส่สมุนไพรข่ากระเทียมแบบโบราณนะคะ พริกไทย พริกไทยดำนะคะ สมุนไพรแบบโบราณก็คือ นี่แหละค่ะ มาดูนำไปเลยข่านี่ล้างเรียบร้อย มือก็ล้างสะอาดแล้ว วันนี้มีกระดูกหมูด้วย ต้มก็อร่อย นี่กระดูกหมู ซี่โครงกระดูกหมู ย่างก็แซ่บ แต่ไปดูไก่ก่อนค่ะ น้องไก่ วันนี้แบบโบราณจะย่างเป็นตัวแต่ไม่ชอบเป็นตัว แต่เราก็ต้องมาผ่านะคะ ผ่า อุ้ย กรรไกรทำไมไม่ เรามาแบะไก่แบบนี้นะคะ ถึงว่าเรียกโบราณ ดูสิคะ ใช้มีดคมๆ จุ๊บ ผ่ากลางเลย ผ่าตรงกลางนะคะ นี่ออกเลยนะคะ พอเราผ่าตรงกลางได้สัดได้ส่วนแล้วก็ ผ่าแล้วค่ะ ผ่าตรงกลางแล้วก็เราก็จะนำมากดตรงหลังนะคะ กดตรงหลัง จึงจะอย่างนี้ค่ะ คว่ำลงไปเลย เอาใช้มือเรานี่ทุบลงไปเลยค่ะ ทุบ ทุบน้องไก่ กดลงไปเลย เพราะว่ามือล้างสะอาดเรียบร้อยนะคะ กดลงไปอย่างนี้เลย กด เขาจะได้นอนแบะ แบะอย่างสวยงาม เห็นไหมคะ น้องไก่ น้องไก่ ได้ไปแล้วหนึ่งตัวแล้วพอ ก็ตัวที่สองก็เหมือนกันค่ะ ผ่าครึ่งไปเลย ผ่าครึ่งไปเลยน้องไก่จ้า ร้องเพลงไปด้วย จะได้มีรสชาติ นี่ค่ะ ผ่าเลยตรงกลาง กระดูกเนี่ย ไก่จ้า นี่ตรง นี่ไก่ ดูสิ ง่ายมากนะคะ อันนี้คือทำความสะอาดด้านในแล้ว แต่คว่ำลงไปเลย กดลงไปเลยค่ะ ตรงกลางเอามือ กดลงไปเลยค่ะ น้องไก่อาบน้ำแล้ว กดตรงกลางก็จะไปหมัก กดลงไปเลยค่ะ ดูเห็นไหมคะ ก็จะนำส่วนผสมก็จะมีนำไปเลย น้องไก่ น้องไก่ไปนอนเลย เราก็ไปหมัก วิธีหมักนะคะ มันจะ รสชาติ ตรง เนื้อตรงกลาง หันหน้า ก็จะไป ทำการด้วยการ ล้างมือก่อนแป๊บนึง หมักไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย อันดับแรกก็คือ หมุนไปเลยหมุนไปเลยพริกไทย ง่ายๆโบราณ ใส่เครื่องปรุง รสไก่นะคะแบบโบราณหมุนไปเลยนุ่น ให้หอมๆอุ้ยหอมตูด ตูดไก่เสียบตูดไก่ ชอบกินตูดบางคนก็ชอบกินตูดเพราะว่าถ้าเราย่างเป็นตัวเราได้ สามีก็ชอบกินแต่เนื้อตรงหน้าอกเราก็ถ้าเราย่างเป็นตัวเราได้ กินเพราะว่าเราคนไทย Vivi ชอบ กินกระดูก ชอบมันถึงได้รสชาติใช่ไหมคะ แล้วก็หมักลงไปเลย มันจะหอมมากนะคะ นี่ ทุบลงไปเลยเป็นโบราณ สูตรลับแต่ไม่ลับบุบบุบนะคะบุบบุบ บุบบุบกระเทียมอุ้ยหอม ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะถ้างั้นไม่ใช่สูตรโบราณ อันนี้คือเขาย่างแบบ ย่างแบบโบราณค่ะ ทุบ ทุบขากระเทียมลงไปเลยนะคะ บุบบุบ ตะไคร้ บุบบุบข่าตะไคร้ใบมะ ใบมะกรูดไม่เอา โบราณ โบราณถ้าบางคน เขาเอานำตะไคร้ไปเสียบ ตูดไก่อุ้ยหอมย่างนะคะ ก็ไปเลยอันนี้เป็น ผงปรุงรสไก่สูตรสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยลงไปเลยง่ายมากโรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปส่วนที่เราชอบเลยค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ เนี่ย โรยลงไปเลยค่ะ ดูนะคะโรยลงไปก่อนที่เราได้กลับด้านนะคะ ข้างบนข้างล่างนะสูตร เนี่ยโรยลงไปเลย จะหอมนี่ปรุงสำเร็จรสชาติพอดีพอดีขอให้เราโรยทั่วๆอย่างนี้มันก็ เห็นไหมคะ ผงไก่นี่มันเขาเรียบร้อยมาแล้ว สูตร ผสม สมุนไพรเนี่ย แล้วก็ นี่นะคะ ดูสิคะเนี่ย ก็จะนำมาอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็กลับลงไปเลยค่ะ กลับด้านลงไปเลยค่ะ เขาก็จะหอมอยู่ในนั่นแหละ อยู่ในท้องนั่นแหละ ท้องไก่นั่นแหละ ข้างบนเนี่ย ข้างบนนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะมานำหมัก เหมือนกันนะคะ อ้าว พริกไทยไม่ออก พริกไทยนี่ โอ้ย หอมมากเลย หอมมากเลยค่ะ หอม หอม ชอบมากเลย หอม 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 น้องไก่ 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 หอมมาก เอาข่าตะไคร้ลงไปแล้ว ยัดใส่ยัดผงลงไปแล้ว ปรุงด้วยธรรมชาติสองตัว พี่ชอบทานตรงกระดูกนะคะ กระดูกส่วนปีกส่วน ก้นมันนะคะ กระดูกขากระดูกปีก มัน ว่าเราเป็นคน ไทยถ้า ทานไก่แล้วทานเนื้อเนื้อแล้วมันเป็นยังไงไม่รู้ไม่มีรสชาติไม่ชอบ เนื้อเนื้อก็ให้ฝรั่งทานซะ อันนี้นะคะข่าตะไคร้เอาบุบลงไปข้างใน ยัดลงไป คว่ำลงไป เวลาย่างเราจะมีกลิ่นหอม เวลาย่างเราก็จะโรยอีกทีหนึ่งนะคะ ไปเลยตอนนี้ข้างบนแล้ว ตูดไก่ตูดไก่เจ็บตูดซ้าย ตูดขวา น้องไก่ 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 สุดยอดของสูตรโบราณน้องไก่เนี่ย สมัยก่อนเนาะ นั่งรถไปนู่นไกลๆนู่น โฆษณาให้ไก่ย่างเขาสวน กวางไก่ย่างวิเชียรนี่ไก่ย่างสูตรโบราณ บาย Vivi ไทยสวีทนะคะ ไม่ใช่ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ ไก่ย่างสวีท <laughs> อันนี้ไก่ย่างช่อง Vivi ไทยสวีท <laughs> ไก่ย่างของ Vivi นี่จะ ลงไปเลยให้เหลืองอลามไปเลย หมัก หมักให้หอมด้วยกระเทียมตะไคร้ ก็ถึงบอกว่าเป็นสูตรโบราณไง นี่เราทำเองมือ ด้วยผงนวดกับมือนี่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อยู่คนเดียวสองคนตายายล้างมือสะอาดสะอาดแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วง บางครั้งก็ ในการนวดการนวดอย่างเงี้ยไม่เหมาะ ถุงมือ พลาสติกบางครั้งก็มีกลิ่น อันนี้จะหอมมากนะคะ ดูสิคะไก่ น้องไก่ตอนนี้น้องไก่บาย Vivi ดูสิ น่าทานไหมคะ อุ้ยหอมดูสิดูสิดูสิ ดูสัดส่วนสัดส่วนสัดส่วนมาให้นิดหนึ่งนิดหนึ่งประดับ ประดาด้วยงา สารต่อต้านอนุมูลอิสระข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อืม หอมมากเลย เอาลงไปเลยนี่ เอาลงไปเลยกระเทียม ปุบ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 โรยลงไปเนี่ย โรยข่าตะไคร้ลงไปอย่างนี้นะคะ ตอนเราไปอบนี่มันจะหอม นี่ก็คือสูตรโบราณค่ะ ตะไคร้ บุบก็ไปเลยค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะ น่าทานไหมไก่ของ Vivi น้องไก่ น้องไก่ อืม น้องไก่ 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 น้องไก่ค่ะ ดูสิคะ น้องไก่เนาะ เหน็บเข้าไปตรงปีกตรงท้องก็มีแล้ว ข่าตะไคร้ยัดเข้าไปค่ะ แล้วนำเข้าไปอบ แต่อันนี้จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ สักสองสามชั่วโมง มันจะได้รสนุ่มกว่า เพราะว่าเราต้องพักเอาไว้ เพราะว่าเครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อไก่ไงคะ นะคะ นำไปทำดูนะเพื่อนๆ ไม่ ใส่อันนี้สูตรโบราณ ใส่ข่าตะไคร้นะคะ บายช่องเดี๋ยวจะมาหมักกระดูกหมู หรือไปทำต้มจืดก็ได้ ต้มจืดกระดูกหมู นะคะ ย่างกระดูกหมู ดูสิคะ น้องไก่ Vivi สองตัวค่ะ สองตัว ทำวิธีนี้มันจะได้ ไอ้เครื่องปรุงจะได้ซึมเข้าไปข้างในค่ะ น่าหอมมากนะคะ ข้างในก็มียัดข่าตะไคร้ลงไปแล้ว ยัดตะไคร้ลงไปแล้ว ตะไคร้กับกระเทียมค่ะ นะคะ ดูสิคะ มันจะหอม เราพักไว้สองชั่วโมงย่างได้ค่ะ เหลืองอลาม แล้วส่งกลิ่นหอมตะไคร้มากๆค่ะ นะคะ มีเคล็ดลับไอเดียก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ดูสิคะ ตะไคร้ นะคะ อันนี้ พริกหวาน พริกปะปโรนีเอาไปผัดก็ พริกหยวกพริกหวานจะนำไปผัดกับ ย่างไก่กับผัดผักรวม สุดยอดของ เมนูนะคะ พักไว้สักชั่วโมงเดียว จะนำเข้าไปเตาอบให้มันเหลือง แล้วก็ส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ อันนี้พักให้เครื่อง เทศเครื่องหมักเราให้ได้ เข้าเนื้อไก่ก่อนนะคะ สักสองชั่วโมงนะคะ ตามสูตร แล้วก็จะ กรอบ ได้กินทั้งกระดูก ได้ทุกส่วนนะคะ ดูสิคะ นะคะ เพื่อนๆนำไปทำดู เมนูวันนี้ก็ จะเอาไก่เข้าไป แช่ในตู้เย็นสักพักไว้สักสองชั่วโมงค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ บายช่อง Vivi ไทยสวีทแลกเปลี่ยนกันค่ะ